สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระตุกกระตุกเกมเมอร์นะคะทุกคน วันนี้ก็ตามที่เคยบอกกันไว้ว่าจะมาหมุน lucky draw ทั้งหมด 10 ครั้งนะทุกคน ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเรานะทุกคนจะมาได้ชุดตัวนี้นะครับมาครอบครองหรือว่าตัวละครอะไรมาบ้างหรือเปล่านะเอารับดูเลยครับผม หลับตาหลับตาก่อน โอ้ โห เฮ้ยได้ตัวละครมาก็ยังดีอยู่ โอเคทุกคน โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวก็จะมาหมุนอีก2รอบนะ ก็คือชุดทำไมมันออกยากจัง GM ก็ดูสกอร์ที่หมุนได้นะ ให้ดูได้นะ50 กว่าครั้งแล้วนะ แต่ ID เก่านี่เป็นร้อยรอบแล้วนะ ว้าวของเท่เลย อันนี้สวมใส่ไป แล้วก็ลูกซองมาสวมใส่ แล้วก็ประมาณนี้แหละมั้ง คลิปนี้ ให้ลูกมิเกลมา ตัวละครมิเกลครับทุกคน อัพเลเวลได้ไหมไม่ได้ ตัวละครมิเกล skill เหรอ ได้รับ EP 30 หน่วยนะคะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวก็ต้องแต่งตัวก่อนเลย ได้มิเกลมาใช้ด้วย ได้มิเกลมาใช้ ดีจุง ก็มีอันนี้อีก40 อัน เอามาแลกได้ไหม แลกอันนี้ของมิเกลดีกว่าเอาทั้งหมด4เอาทั้งหมด เอา2อันก่อนดีกว่า80กับ100คืออัพเลเวลได้แล้วเนี่ย อัพเลเวลอัพอีกได้ไหม เอาไปซื้ออีกว่ะ ไปซื้ออีกทุกคนไปซื้อซื้อ ซื้ออีกซื้ออีก ซื้ออีกซื้ออีกอัพให้มิเกลก่อน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเปิดเลย ให้80อะ เกลโหทุกคน ก็โอเคอยู่แหละ จริงๆก็ไม่ได้แย่นะ โอเคนะทุกคนงั้นก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายค่ะทุกคนสามารถเข้าแคนได้แล้วนะทุกคน ZT3089 ทุกคนเข้ามาได้แล้วนะ มีคนอยู่ซ้ำ ได้ไหมทุกคน ได้ อ่ะหมุนอีกรอบ2รอบก็ได้อะ หมุนให้ตังค์หมดเลย ไม่เสียดายตังค์นะ ขอให้ได้ชุด เหลือ โอ้ มิเกลอีกแล้ว มิเกลนี่ออกดีจริงๆ มิเกลนี่ออกได้ออกดีเหลือเกินเนาะทุกคน แล้วตั้งแต่ตอนที่ฉันไม่มีตัวละครมันไม่ออกให้ฉันล่ะ งั้นก็เอาใหม่ก็แล้วกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้พวกเราด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ไปแล้ว ขโมยน้อย ลาท่านผู้ชมหน่อยเร็ว บ๊ายบาย ไปแล้ว